ผมเป็นตำรวจครับ
ปล่อยไปตำรวจ
มาจับเด็กหน่อยครับ ขอโทษเอิญครับ เป็นตำรวจได้นี่ครับ ฮะ
ผมตัวครับ
ตัวบ่ เออเออหยอกหยอกผมเป็นตำรวจ ผมเป็นตำรวจครับ
ปล่อยไปตำรวจ
มาจับเด็กหน่อยครับ ขอโทษเอิญครับ เป็นตำรวจได้นี่ครับ
ผมตัวครับ
ฮะ
ผมตัวครับ
ตัวบ่ เออเออหยอกหยอกผมเป็นตำรวจ ขอโทษเอิญครับ เป็นตำรวจได้นี่ครับ ฮะ
ผมตัวครับ
ตัวบ่ เออเออหยอกหยอกผมเป็นตำรวจ